สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเก๋ก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ เรื่องของการสอบ Google Certified Educator นะคะในเลเวล1นะคะ แล้วก็เลเวล2ค่ะ ก็คืออันนี้เป็นบทความที่เก๋เขียนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้เอามาแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามันมีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เข้าไปในเว็บไซต์นะคะ ที่ชื่อว่า inspirelearner.com/gce1 นะคะ GCE 1 สามารถอ่านบทความนี้ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปใส่ไว้ในคอมเมนต์ค่ะ ซึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะ แชร์เป็น หน้า Chrome Tab ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เก๋จะเขียนเป็น ลักษณะของ การแชร์ลิงเนอะนะคะ ข้อสอบนะคะเนี่ยเราสามารถเข้าไปคลิกนะคะ เพื่อที่จะสมัครสอบได้ด้วยตนเองเลยนะคะ ที่ teachercenter.withgoogle.com นะคะ ถ้าเข้าไปนี้แล้วก็ถ้า /certification_level 1 ก็จะเจอนะคะ เจอทันทีค่ะ ประสบการณ์ของเก๋นะคะ ก็คือเก๋สอบไปหลายครั้งละนะคะ ทั้งข้อสอบภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ ปีนี้ได้ทดสอบภาษาไทยด้วยนะคะ ก็ คล้ายๆภาษาอังกฤษเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาจริงๆเขาให้3ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากว่าเก๋เนี่ยใช้ตัว G Suite นะคะ มาเป็นเกือบ10ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋ก็จะคุ้นเคยกับการใช้งานมันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเก๋ใช้2ชั่วโมงนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคน ชะล่าใจนะคะ เพราะว่าก็มีคุณครูบางท่านสอบไม่ทันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าต้องบางคำถามมันต้องคิดวิเคราะห์บางข้อนะคะ แล้วก็ทำนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะมีการพูดว่าแบ่งเวลายังไง ถ้าใครไม่เคยใช้ตัว G Suite เลยอยากพัฒนาตัวเองนะคะ เก๋ก็มีลิงก์ชื่อว่า gsuite.moe.go.th ให้ ในนี้นะคะ เพื่อที่จะไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ ก็ได้ทั้งสองแบบเนอะเรียนรู้ผ่าน Teacher Center ก็ได้ หรือว่าอันนี้เก๋ทำคลิปไว้นะคะ ของกระทรวงศึกษาธิการก็เข้าไปดูได้นะคะ ก็ อาจจะเปิดจากมือถือแล้วก็ทำจากคอมพิวเตอร์นะคะ จะได้สังเกตไปด้วย แล้วก็ตรงไหนที่ต้องการจะฝึกก็หยุดวิดีโอเอาไว้นะคะ วิดีโอเนี่ยจะพูดหลายเรื่องเนอะนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ครบภายในข้อสอบนะคะ อย่าง Gmail เก๋จะไม่ได้มีสอนนะคะ จะสอนเกี่ยวกับ เครื่องมือการใช้การเรียนการสอนมากกว่านะคะ แต่ก็แนะนำให้ไปดูเพราะว่ามันจะได้ประโยชน์สำหรับตัวเราในการพัฒนาตัวเองค่อนข้างเยอะค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว Gmail นะคะเนี่ยค่ะ ข้อสอบมีอะไรบ้างเก๋จะบอกเลยนะคะ ส่งอีเมลติดป้ายประกาศ label กรองเมลนะคะ รู้ประโยชน์ของการใช้ Gmail นะคะ เราอาจจะใช้ Gmail กันอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ว่าจะติดป้ายประกาศยังไง แล้วก็ ศึกษานิดนึงนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับ Google Drive นะคะ เช่น เราจะต้องค้นหาไฟล์ยังไง สร้างไฟล์อย่างไร สร้างโฟลเดอร์นะคะ สับโฟลเดอร์ทำเป็นหรือเปล่านะคะ ย้ายโฟลเดอร์ ย้ายไฟล์ไปอยู่ในโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็ประโยชน์ของ Google Drive โดยภาพรวมนะคะ เพราะว่าคำถามอาจจะมีถามให้นะคะ การเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเรามีไฟล์อยู่บนเดสก์ท็อปบนคอมพิวเตอร์เราอัพไฟล์ขึ้นไปหรืออัพโฟลเดอร์ขึ้นไปนะคะอันนี้เป็นต้นค่ะนะคะ แล้วก็ Google Group ค่ะ รู้จักว่า Google Group มันคืออะไรนะคะ มันคือการสร้างกลุ่มเมล เช่น แทนที่เราจะต้องพิมพ์อีเมล 2 คน 10 คน 20 คนนะคะ เราสร้างกลุ่มไว้ทีเดียวแล้วคราวหน้าเราส่ง ตาม address เดียวก็จะถึงทุกคนเป็นต้นนะคะ ค่ะ การสร้าง Google Doc ตั้งชื่อ Google Docs นะคะ คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ให้เพื่อนมาแก้ไขงานได้ใส่รูปตารางนะคะ ใส่เชิงอรรถ เพื่ออ้างอิงงานเอกสารตรงนี้นะคะ การแชร์ต่างๆก็จะมีด้วยนะคะ Google Form ค่ะ อันนี้เราต้องสร้าง Google Form เป็นนะคะ รู้จักรูปแบบคำถามต่างๆ เช่น ถ้า multiple choice เนี่ยนะคะ เป็นคำถามที่ผู้ตอบตอบได้แค่ครั้งเดียวนะคะ check box คือรูปแบบของคำถามที่ ผู้ตอบสามารถติ๊กได้สองมากกว่า1ข้อเป็นต้น อันนี้เราต้องรู้นะคะ การตั้งค่าแบบฟอร์ม เช่น ตั้งค่าให้คนภายนอกเข้ามาดูได้นะคะ หรือคนภายในโรงเรียนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทำแบบ ตั้งให้เป็นอัตโนมัติหมายถึงตรวจอัตโนมัติหมายถึงว่าข้อนี้นะคะ ถ้านักเรียนตอบคำตอบนี้ถึงจะถูกนะคะ ก็ต้องตั้งเป็นนะคะทำให้มันเป็นควิสหรือแบบทดสอบนั่นเองนะคะ เพิ่มเพื่อนร่วมงานต่างๆ เข้ามาแก้ไขนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่า add collaborator นะคะ รู้จักประโยชน์ของ Google Spreadsheet หรือ Google Sheet นั่นเองนะคะ ก็คือประโยชน์มันคืออะไร อย่างเช่น เราสร้างกราฟคะแนนวิเคราะห์นะคะ เราสามารถเรียงคนจากน้อยไปหามากได้นะคะ คะแนนต่างๆ ใส่สูตร คำนวณหาค่าเฉลี่ย นับจำนวนได้นะคะ การสร้าง ไฟล์เสร็จใช่ไหมก็จะมีชีตใหม่ต่างๆนะคะ เปลี่ยนชื่อการแชร์นะคะ ให้กับเพื่อนร่วมงานนะคะ การความคิดเห็นหรือคอมเมนต์นะคะ ในเซลล์นั้นๆนะคะ แล้วก็ต้องรู้ประโยชน์ว่าเฮ้ยตัวความคิดเห็นเนี่ยมันดียังไง มันส่งเมลไปหาเพื่อนหรือเปล่า แล้วเพื่อนเห็นสะดวกยังไง อันนี้ก็ จะต้องเขาทำเป็นเนาะนะคะ ค่ะ Google Site นะคะ ใครไม่เคยสร้างเว็บไซต์ก็ลองสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Site ดูนะคะ สร้างไม่ยากนะคะ แต่แนะนำว่าให้หัดสร้างก่อนที่จะเข้าไปสอบนะคะ เพราะออกแน่นอนก็คือสร้างเว็บไซต์เปลี่ยนชื่อเว็บนะคะ เปลี่ยนชื่อเพจนะคะ สร้างเพจเล็กเพจก็คือ1เว็บไซต์เนี่ยอาจจะมีหลายหน้านะคะ เราก็ต้องสร้างอย่างเช่นบอกให้หน้าแรกเปลี่ยนชื่อเป็นแบบนี้ หน้าที่2เปลี่ยนชื่อเป็นแบบนี้นะคะ เราต้องทำเป็นนะคะ แล้วก็แทรกข้อความลงไปนะคะ ในเว็บไซต์ แทรกสไลด์นะคะ ปฏิทินเอ่ย Google Map เอ่ยอะไรเงี้ยนะคะ ลองหัดที่จะทำหรือแทรกปฏิทิน ที่เราสร้างมานะคะ เพราะตัว Google Calendar ค่ะ มันจะสร้างปฏิทินได้นะคะ แล้วก็สร้างอีเวนต์เชิญคนเข้าร่วมนะคะ สร้างการแจ้งเตือนปฏิทินนะคะ สร้างปฏิทินใหม่ เช่นปฏิทินงานโรงเรียน แล้วก็แชร์ปฏิทินนั้นให้กับ เป็นสาธารณะได้ หรือแชร์ให้กับคนในโรงเรียนเป็นนะคะ อันนี้ต้องหาเมนูให้เจอค่ะ Google Task นะคะ บางคนไม่เคยใช้เลยนะคะ ลองหัดใช้ก็คือเหมือน To Do List อะค่ะ เราตื่นมาเราต้องทำอะไรนะคะ Google Task ทำแบบนั้นได้ แต่ว่ามันเชื่อมกับปฏิทินด้วย Google Calendar นะคะ เช่น เดือนหน้าเราต้องไปทำอะไรนะคะ สักอย่างหนึ่งเอาหนังสือไปคืน เราก็อาจจะใส่เข้าไปใน Google Task นะคะ Google Slide คือการสร้างสไลด์นะคะ ใส่ YouTube เป็นใส่กล่องข้อความได้ ตั้งชื่อแชร์นะคะ หรือแชร์ให้กับคนในกลุ่มไปเลยนะคะ แชร์แบบให้คนในโรงเรียนเห็นได้นะคะ เป็นต้นค่ะ Google Slide เนี่ยมีประโยชน์มากเลย ถ้าเราหัดใช้นะคะ เราจะทำงานไวขึ้นนะคะ Google Drawing ค่ะ ก็คือการสร้างงานวาดนะคะ สร้างแบนเนอร์ต่างๆนะคะ ใส่กล่องข้อความใน Google Drawing เป็นนะคะ Google Keep Google Keep เนี่ยมันจะเอาไว้สำหรับในกรณีที่เราอ่ะอยากจะไปเจอบทความอะไรดีๆ แล้วก็มาเก็บไว้นะคะ ก็เก็บข้อมูลที่น่าสนใจได้ประโยชน์หลายอย่าง ทำเป็น checkbox checklist ก็ได้ค่ะ Google Keep มีอันนึงที่มีประโยชน์มากๆเลยก็คือ มันสามารถสร้างการแจ้งเตือนได้เมื่อเราถึงสถานที่หนึ่งนะคะ ก็คือ สมมุติถึงโรงเรียนปุ๊บให้มันตั้งเด้งขึ้นมานะคะ แต่นี้หมายถึงต้องใช้กับมือถือด้วยนะคะ Google Map นะคะ เราใช้ Google Map ในการค้นหาสถานที่เป็นหรือเปล่านะคะ แล้วก็แชร์แผนที่นี้ให้กับนักเรียนแชร์สถานที่ให้นะคะ ตัว Google Meet หรือว่ามันชื่อ Hangout นะคะ เราใช้มันเป็นหรือเปล่าทำ Video Conference ต่างๆนะคะ มันจะลิงก์กับตัวปฏิทินเนอะนะคะ Google Calendar ค่ะ แล้วก็ Google Classroom การสร้าง Google Classroom การสร้าง Assignment นะคะ การเชิญนักเรียนเข้ามา การให้รหัสเข้าห้องกับนักเรียนนะคะ สร้างหัวข้อหรือว่า Topic นะคะ สร้างแบบทดสอบ แล้วก็สร้างวัน due date ของการส่งงานใน Google Classroom นะคะ อันนี้ต้องฝึกใช้ค่ะ Search การ Search เนี่ยเราก็ search หาข้อมูลทั่วไปเนอะนะคะ แต่เลเวลนี้เราต้อง Search ขั้นสูงเป็นเช่นเราอยากจะหาภาพไฟล์ JPEG นะคะ เราก็รู้ว่าต้องไปที่ปุ่มไหนที่เป็นการ Search ขั้นสูงนะคะ ต้องการหาภาพไฟล์ที่ ตรงตามหลักของ Creative Commons ต่างๆนะคะ ไฟล์ที่เอาไปใช้ทางการศึกษาได้ หรือไฟล์ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ในรูปแบบต่างๆนะคะ ที่ชื่อว่า Creative Commons นะคะ ก็ลองหัด Search ดูนะคะ ใช้มันกับชีวิตประจำวันเนอะการ Search เหล่านี้นะคะ เราก็จะคล่องเองนะคะ Search มาดาวน์โหลดเป็นนะคะ อัพขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ Chrome ค่ะ การใช้ Chrome ก็คือเราต้อง pin tab ใน Chrome เนี่ยเวลาเราเปิดหลาย ๆ หน้าเขาเรียกว่าแท็บใช่ป่ะคะ เรา pin มันเป็นนะคะทำอย่างไร การเปิดหน้า Incognito Window นะคะใน Chrome เช่น หน้าต่างไม่ระบุตัวตนคืออะไรนะคะ เราต้องใส่นะคะ การใช้ Omnibox เพื่อแปลงค่าต่างๆ บวกเลขนะคะ แปลงค่าเงินอะไรอย่างงี้นะคะ ค่ะ PLC กับ PLN คืออะไร มีรู้ความหมายว่า เอ้ย ชุมชนแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือ PLC เนี่ย หรือ PLN เนี่ย มันย่อมาจากอะไรนะ แล้วเขามีมาใช้เพื่อการศึกษา มันมีประโยชน์ยังไงนะนะคะ อันนี้มันต้องคิดวิเคราะห์เนอะนะคะ เหมือนเขาจะถามแบบว่ามันคืออะไร แล้วก็อาจจะต้องดู choice แล้วก็ ดูว่ามันตรงกับที่เราเข้าใจหรือเปล่านะคะ YouTube ค่ะ ก็คือสร้าง playlist เป็นนะคะ แล้วก็รู้ว่าไอ้ลิงก์ไหนเนี่ยจะต้องเป็นลิงก์ที่แชร์นะคะใน playlist นะคะ ค่ะ แล้วก็ Digital Citizenship เนอะการใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะคะต้องมีความเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะ รู้จักโครงการ Be Internet Awesome ตรงนี้เก๋คลิกไว้แล้วนะคะ ก็คือเขาจะมีถามหน่อยๆ ไม่เยอะนะคะรู้ความหมายของสิ่งเหล่านี้นะคะ สำหรับเลเวล1มันจะเหมือนกับการที่เราใช้เครื่องมือของ Google เป็นนะคะ เดี๋ยวเก๋ไปที่เลยข้ามเลเวล2ไปนิดนึงนะคะ ไปที่สิ่งที่ต้องรู้ก่อนนะคะ สิ่งที่ควรรู้ก่อน ที่จะ สอบก็คือเราต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่มีกล้องนะคะ กล้องเว็บแคมนะคะ อาจจะมากับเครื่องหรือต้องติดตั้งเพิ่มอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะ Google เขาจะมาสุ่มถ่ายรูปเราเป็นระยะนะคะ จะ เพื่อเช็คเนอะว่าคนเดิมหรือเปล่านะคะค่ะ ถ้าอินเทอร์เน็ตเราหลุดไปให้กลับมายังพอมีเวลาเนอะ5 นาทีอะไรเงี้ยนางได้อยู่นะคะ ตอนที่เกดสอบเกดก็มีไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราไปเข้าห้องน้ำได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้ Incognito Window ในการสอบนะคะ ก็คืออย่าใช้ Windows เดิมนะคะ ก็คือจะได้ล็อกอินด้วยบัญชีที่ Google เขาให้มาค่ะ เขาจะบอก username กับ password มาให้เราเข้าไปสอบนะคะ เพราะว่ามันจะมีสถานการณ์ให้เราทำนะคะ อย่าล็อกอินด้วยบัญชี Windows ของเราเด็ดขาดนะคะ เพราะเราจะสับสนหาไฟล์ที่เขาบอกไม่เจอ เพราะมันอาจจะเด้งกลับเข้าไปที่ Drive ของเรานะคะ เรามีเวลาทั้งหมด 3 ชั่วโมงนะคะ 180 นาทีนะคะ 180 นาที แปลว่า เราสามารถแบ่งได้นะคะ แบ่งเวลาได้นะคะ ข้อที่เป็น multiple choice เวลาเก๋พูด multiple choice มันคือ อาจจะเป็น check box นะคะ อาจจะมีข้อนั้นอาจจะตอบได้2ข้อหรือ3ข้อนะคะ หรือลากวางนะคะทำข้อเหล่านี้ไม่ได้ให้ข้ามไปก่อนนะคะ ติ๊กว่าข้ามด้วยว่าจะย้อนกลับมาดูมันจะติ๊กให้ติ๊กได้นะคะ หรือเราจดใส่กระดาษค่ะ ว่าเราข้ามข้อไหนนะคะ เราก็กลับมาทบทวนดูได้นะคะ การจะผ่านเนี่ยนะคะ ต้องได้ 80% ขึ้นไปนะคะ ข้อสอบมันไม่ได้ยากอยู่แล้ว เพียงแต่ถ้าเราไม่เคยทำเนี่ย มันก็จะยากนะคะ ถ้าสอบไม่ผ่านในรอบแรกก็ต้องรอ 14 วันนะคะ ก็จะได้สอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องจ่ายเงินอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ ค่าสอบเดี๋ยวเก๋จะมีบอกนะคะ ตอนนี้ข้อสอบมีภาษาไทยแล้วนะคะ เปลี่ยนภาษาที่มุมขวานะคะ คลิกที่ลิงก์นี้นะคะ ได้เลยค่ะ ลำดับของการพัฒนานะคะ ก็คือ อันนี้เดี๋ยวเก๋ข้ามไปก่อน เดี๋ยวมาคุยเรื่องค่าสอบก่อน ค่าสอบเลเวล1จะอยู่ที่ 10 เหรียญนะคะ รอบแรกก็ต้องเสีย 10 เหรียญเหมือนกันนะคะ รอบ2ก็เสีย 10 เหรียญอีกนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาใช้บริการจากเว็บชื่ออะไรไม่รู้ค่ะในการสอบเนอะนะคะ ถ้าสอบเลเวล2ประมาณ 25 เหรียญนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เก๋ถึงบอกว่าลำดับก็คือ ถ้าเราได้เลเวล1แล้ว เราสามารถไปมีสิทธิ์ เราก็จะไปสอบเลเวล2นะคะ เลเวล2เนี่ยจะพูดถึง การบูรณาการการจัดการเรียนรู้ได้เป็นเนอะนะคะ เลเวล1อาจจะพื้นฐานหน่อยนะคะ แล้วถึงจะได้สิทธิ์สมัครเป็น Google Certified Trainer นะคะ หลังจากนั้นก็จะมีโอกาสสอบสมัครเป็น Google Certified Innovator แต่ข้อ4เนี่ยเราจะต้องรอเวลานะคะ รอเวลาเขาเปิดค่ะนะคะ นี่ค่ะ เก๋แนะนำเนอะสำหรับ GCE 1 ค่ะ ข้อสอบอย่างที่บอกมี2แบบนะคะ การแบ่งเวลา 180 นาทีเนี่ยทำยังไงนะคะ อย่างช่วงแรกค่ะที่เป็น multiple choice นะคะ ใช้เวลาสัก 30 นาทีนะคะ พยายามไม่ให้เกิน 40 นาทีก็ได้นะคะ ถ้าแบบจำเป็นจริงๆเนอะมันมี 20 ข้อนะคะ อาจจะไม่เกินข้อละ 2 นาทีนะคะ ในการอ่านนะคะ เพราะว่าเราจะได้เหลือเวลาข้างหลังอะค่ะ เอาไว้ทบทวนนี่เกดใส่ไว้นะคะ แล้วมุ่งเป้าไปที่ สถานการณ์นะคะ สถานการณ์เนี่ยมันมี 11 ข้อนะคะ ก็ 120 นาทีนะคะ เวลามันจะขึ้นอยู่ตรงหน้าจออยู่ตลอดเวลานะคะ แต่เราก็อาจจะเอามือถือเรามาวางไว้ด้วยนะคะ ไอ้โทรศัพท์เรามาวาง <laughs> นาฬิกานะคะ นาฬิกามาวางไว้ด้วยนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ จะได้ ไม่ลืมนะคะ เนี่ยค่ะ ว่ากี่นาทีแล้วนะคะ ในแต่ละสถานการณ์เขาจะมี mission ถึงแม้เป็น1สถานการณ์นะ แต่นั้นมันจะมีเรื่องย่อยๆอยู่นะคะ เช่นสร้างเว็บไซต์ชื่ออะไรนะคะ อันนี้เก๋เขียนไปเลย ถ้าเขาให้ตั้งชื่ออะไรให้ copy ชื่อนั้นมาเลย อย่าพยายามพิมพ์เองนะคะ เราจะพิมพ์ผิดนะคะ ย้ำนะคะ อย่าพยายามพิมพ์เอง เราจะพิมพ์ผิด แล้วมันก็จะ ตรวจ แล้วมันก็จะไม่อนุโลมนะคะ เพราะว่าคนไม่ใช่คนตรวจนะคะ เป็นคอมพิวเตอร์มันตรวจมาให้นะคะ เราพิมพ์ผิดมันก็จะคิดว่าเราผิดนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ใช้ copy อะไรเงี้ยค่ะนะคะ copy มันจะมีเมนู Copy ให้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเรา ดูในข้อสอบมันจะเขียนเอาไว้นะคะ มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมทับกัน2อัน นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น GCE 1นะคะ GCE 2 เก๋ก็ สอบแล้วเนอะนะคะ มันจะมีเครื่องมือหลายอย่างเลยที่เราไม่รู้จักนะคะ หรือไม่เคยใช้เช่น Google Scholar Google Earth อะไรเงี้ยนะคะ Add-on ต่างๆนะคะ เครื่องมือล้ำๆนะคะ ตัวที่เก๋ว่าหลายๆคนทำไม่ได้ก็คือ Google Sheet นะคะ เพราะต้องรู้จักการใช้ Pivot Table นะคะ เนี่ยค่ะ การใช้ Pivot Table ก็จะสำคัญนะคะ ค่ะ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะ GCE 2 เดี๋ยวอาจจะค่อยมาแชร์อีกทีนึงนะคะ ถ้า ในนี้จะเน้นเป็น GCE 1 ก่อนละกันดีกว่า เพราะว่าเก๋ก็จำข้อสอบไม่ได้ เดี๋ยวต้องหาโอกาสสอบอีกครั้งหนึ่งหรือว่าถามคนที่เคยสอบมานะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปอ่านนะคะ จะเป็นเว็บชื่อว่า inspirelearner.com นะคะ inspirelearner.com นะคะ เป็นบทความที่เขียนวันที่ 28 สิงหาคม แต่เก๋เอามา rewrite อีกทีนึงนะคะ inspirelearner.com/gce1 นะคะ เดี๋ยวเก๋จะใส่ไว้ใน ข้างล่างแล้วกันของวิดีโอนี้ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำเรื่องของการสอบ Google Certified Educator Level 1 เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ